สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในซีรีส์หุ่นยนต์เดินตามเส้น จากคลิปก่อนหน้า เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการควบคุมมอเตอร์เพื่อให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้กันไปแล้ว ในวันนี้เราจะใช้พื้นฐานเหล่านั้น มาทำให้หุ่นยนต์ของเราสามารถเดินตามเส้นได้กัน ซึ่งอุปกรณ์สำคัญที่ต้องใช้ในวันนี้ก็คือ IR sensor สำหรับใช้ track เส้น แล้ว IR sensor ทำงานและใช้งานอย่างไร จะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆให้ฟังค่ะ IR sensor เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุแบบอินฟราเรด ชนิดที่เรามักจะเห็นกันจนคุ้นตาก็คือ reflective IR sensor แบบนี้ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตัวรับและตัวส่งสัญญาณอินฟราเรดอยู่ในโมดูลเดียวกัน IR sensor ที่เราจะใช้ในคลิปนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนตัวด้านซ้ายมือเลย ก็จะมีขาเชื่อมต่ออยู่ 4 ขา คือขา VCC ที่ต้องการไฟเลี้ยง 5 โวลต์ ขา ground แล้วก็ขา output อีก 2 ขา ซึ่งเวลาจะนำ output จากเซ็นเซอร์ไปใช้งาน เราสามารถเลือกใช้แค่ 1 ขาก็พอ ก็จะมีขา AO หรือว่า Analog Output และขา DO หรือ Digital Output ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวต้านทานปรับค่าได้ เอาไว้สำหรับปรับเพื่อกำหนดช่วงว่าจะให้เซ็นเซอร์มีระยะตรวจจับวัตถุได้ไกลแค่ไหน ซึ่งหลักการทำงานของ IR sensor ก็คือ ปกติแล้วตัวส่งจะส่งแสงออกมาตลอดเวลา หากมีวัตถุเข้ามาอยู่ในระยะที่ตัวส่งส่งแสงไป แสงนั้นก็จะไปกระทบกับวัตถุ แล้วก็สะท้อนกลับมายังตัวรับแสง แบบนี้ก็จะทำให้เซ็นเซอร์รู้ว่ามีวัตถุเข้ามาอยู่ในระยะ หรือตรวจจับวัตถุได้นั่นเอง แต่หากวัตถุที่เข้ามาเป็นวัตถุที่ดูดกลืนแสง เช่นวัตถุสีดำทึบ แม้วัตถุเข้ามาอยู่ในระยะตรวจจับ เซ็นเซอร์ก็จะไม่สามารถตรวจจับได้อยู่ดี เนื่องจากวัตถุไม่สามารถสะท้อนแสงกลับมายังตัวรับได้นั่นเอง และเนื่องจากคลิปนี้เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันแบบ basic ก่อน ก็จะใช้ IR sensor แค่ 2 ตัว โดยการติดไว้ที่ด้านหน้าของหุ่นยนต์ในระยะที่เซ็นเซอร์สามารถตรวจจับพื้นได้ ซึ่งถ้าหากพื้นเป็นสีขาว เซ็นเซอร์ก็จะสามารถตรวจจับได้ตลอดเวลา เพราะพื้นสีขาวสามารถสะท้อนแสงกลับไปยังตัวรับได้ แต่กลับกันถ้าพื้นเป็นสีดำทึบซึ่งดูดกลืนแสง เซ็นเซอร์ก็จะไม่สามารถตรวจจับได้ ความแตกต่างนี้ทำให้เราสามารถสร้างเงื่อนไขเพื่อให้หุ่นยนต์สามารถ track และเดินเกาะไปตามเส้นสีดำได้นั่นเอง อันนี้เป็น schematic เดิมจากคลิปก่อนหน้า ซึ่งเป็นวงจรที่สามารถสั่งการให้ล้อของหุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้แล้ว แต่ในคลิปนี้เราจะมาทำการต่อวงจรเพิ่มกันอีกนิดหน่อย เพราะเราจำเป็นต้องใช้ IR sensor สำหรับนำมาสร้างเงื่อนไขให้หุ่นยนต์สามารถเดินตามเส้นไปได้ และเนื่องจาก IR sensor แต่ละตัว ต่างก็ต้องมีการต่อวงจรเข้ากับไฟเลี้ยง 5 โวลต์และ ground ซึ่งในคลิปต่อๆไปเราก็จะมีการใช้เซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นเราจึงเพิ่มอุปกรณ์เข้ามาอีกตัวหนึ่งนอกจากเซ็นเซอร์คือ breadboard เพื่อที่จะทำให้เราสามารถจัมไฟไปใช้งานได้อย่างเพียงพอสำหรับทุกอุปกรณ์ ส่วนการต่อ IR sensor สำหรับใช้งาน เราจะใช้แค่ 3 ขา คือไฟเลี้ยง ground แล้วก็ output 1 ขา ซึ่งเราเลือกเป็น Digital Output ไฟเลี้ยง 5 โวลต์ที่เอามาใส่ใน breadboard ได้มาจากตัวโมดูล L298N แล้วเราก็จัมไฟ 5 โวลต์จาก breadboard มาเป็นไฟเลี้ยงให้กับเซ็นเซอร์ทั้ง 2 ตัว ground ที่เอามาใส่ใน breadboard ก็เอามาจาก Arduino ซึ่งเป็น Common Ground แล้วเราก็ค่อยจัมไปใช้งานเช่นกัน ส่วนขา Digital Output ของเซ็นเซอร์แต่ละตัวก็ต่อเข้า Digital Pin ของ Arduino โดย IR sensor ตัวขวาเราจะต่อเข้ากับ pin Digital 10 ส่วนตัวซ้ายจะต่อเข้ากับ pin Digital 11 ตาม schematic นี้เลย ก่อนจะไปเริ่ม coding กัน เราต้องมาทำความเข้าใจเงื่อนไขก่อนว่าจะทำให้หุ่นยนต์เดินเกาะเส้นได้อย่างไร อย่างรูปนี้ที่เซ็นเซอร์ทั้งสองด้านตรวจเจอพื้นสีขาว หุ่นยนต์ต้องทำยังไงถ้าเราอยากให้หุ่นยนต์เดินเกาะไปตามเส้นสีดำได้ หุ่นยนต์ควรที่จะเดินตรงไปด้านหน้าใช่ไหมล่ะ เพราะถ้าตามรูปแค่เซ็นเซอร์ทั้งสองตรวจเจอพื้นขาว ก็น่าจะแปลว่าตอนนั้นหุ่นยนต์เดินคร่อมเส้นสีดำอยู่ หรือว่ากำลังเดินตามเส้นนั่นเอง แต่แค่นี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้หุ่นยนต์สามารถเดินตามเส้นไปได้ตลอด เพราะการที่หุ่นยนต์เดินตรงไปข้างหน้า ไม่ได้แปลว่าหุ่นยนต์จะเดินตรงเส้นไปได้ ถ้าเส้นของเราเอียงมันก็ไม่รู้ อย่างกรณีนี้ให้หุ่นยนต์เดินตรงไปข้างหน้า มันก็เดินตรงไปได้แค่ 2 วินาที ก็กลายเป็นว่ามันเดินเอียงไปด้านซ้ายของเส้นแล้ว นั่นก็คือเซ็นเซอร์ตัวขวาตรวจไม่เจอพื้นสีขาว หรือว่าเซ็นเซอร์ขวากำลังทับเส้นสีดำอยู่นั่นเอง สิ่งที่หุ่นยนต์ควรทำก็คือ ควรจะเลี้ยวขวากลับไปนิดนึง ให้เซ็นเซอร์ทั้งซ้ายและขวาตรวจเจอพื้นสีขาวเหมือนเดิม เพื่อที่จะทำให้หุ่นยนต์กลับไปเกาะเส้นไว้ได้ และเช่นเดียวกันถ้าหากเซ็นเซอร์ซ้ายเจอพื้นสีดำ หุ่นยนต์ก็ควรเลี้ยวไปด้านซ้ายนิดนึง เพื่อทำให้มันสามารถเกาะเส้นไปได้เหมือนเดิม ถ้าหากเข้าใจเงื่อนไขที่จะทำให้หุ่นยนต์เดินเกาะเส้นได้แล้ว ก็ไปดูโค้ดที่ใช้สั่งการให้หุ่นยนต์เดินตามเส้นกันเลย ในส่วนของการเขียนโปรแกรมก็จะมี 3 ส่วน คือมีการกำหนดตัวแปรที่ใช้ในโปรแกรม ฟังก์ชัน Setup และฟังก์ชัน Loop สำหรับในส่วนแรกก็จะเป็นการกำหนดตัวแปรที่ใช้อ้างอิงถึง pin ต่างๆ เริ่มตั้งแต่ใช้ Array ในการกำหนดค่าของเซ็นเซอร์ เพื่อที่จะได้ง่ายถ้าหากต่อไปมีการใช้เซ็นเซอร์หลายตัว มีการกำหนดตัวแปรชุด pin สำหรับใช้กำหนดทิศทางของมอเตอร์ และ pin ที่ใช้สำหรับการสั่งการและควบคุมความเร็วของมอเตอร์ทั้งสองตัว และในส่วนของฟังก์ชัน Setup จะเริ่มต้นด้วยการกำหนด pin mode ของเซ็นเซอร์ทั้ง 2 ตัวให้เป็น Input กำหนด pin ที่ใช้ในการควบคุมทิศทาง และ pin ที่ใช้ในการควบคุมความเร็วให้เป็น Output และต่อมาในฟังก์ชัน Setup เนี่ยก็จะมีการกำหนดค่าทิศทางพื้นฐานของ pin ที่ใช้ในการควบคุมทิศทาง ให้เป็น High Low High Low ซึ่งก็จะทำให้หุ่นยนต์มีสถานะเริ่มต้นคือเดินไปข้างหน้าค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฟังก์ชัน Loop ที่จะให้มีการอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ตลอดเวลา และในที่นี้เราจะให้หุ่นยนต์ของเรามีลักษณะการทำงาน 4 แบบ ก็คือเดินไปข้างหน้า เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย และหยุดเดินค่ะ โดยเงื่อนไขก็จะเป็นไปตามที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้เลย เพียงแต่เพิ่มให้หุ่นยนต์มีจุดหยุดวิ่งด้วย เริ่มแรก ถ้าหากเซ็นเซอร์ขวาและซ้ายตรวจเจอวัตถุหรือเจอพื้นที่สีขาว ก็ให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้าเป็นเวลา 40 millisec ซึ่งเวลา delay และความเร็วของมอเตอร์ล้อที่ใช้ ก็ขึ้นอยู่กับการปรับจูนให้เหมาะสมกับหุ่นยนต์ของเพื่อนๆกันเลย ถ้าเร็วเกินไปก็จะทำให้หลุดเส้นได้ แต่ถ้าเซ็นเซอร์ขวาตรวจเจอเส้นสีดำและเซ็นเซอร์ซ้ายตรวจเจอพื้นที่สีขาว ก็ให้เลี้ยวขวากลับไปนิดนึงเป็นเวลา 40 millisec ซึ่งจากการที่เราทำการทดลองสำหรับหุ่นยนต์ของเรา การที่ล้อทั้งสองหมุนตรงข้ามกันเพื่อเลี้ยว อย่างการที่จะต้องเลี้ยวขวา ก็ให้ล้อขวาหมุนกลับหลัง และให้ล้อซ้ายหมุนเดินหน้า ก็จะทำให้หุ่นยนต์เลี้ยวได้แค่แบบพอดีมากกว่าการที่จะให้ล้อหนึ่งหยุดและอีกล้อหนึ่งทำงาน ต่อไปถ้าเซ็นเซอร์ขวาตรวจเจอพื้นที่สีขาว และเซ็นเซอร์ซ้ายตรวจเจอเส้นสีดำ ก็ให้เลี้ยวซ้ายกลับไปนิดนึงเป็นเวลา 40 millisec โดยก็จะเลี้ยวแบบล้อทั้งสองหมุนตรงข้ามกัน นั่นก็คือจะเลี้ยวซ้ายก็ให้มอเตอร์ซ้ายหมุนกลับหลัง และมอเตอร์ขวาหมุนเดินหน้า เงื่อนไขสุดท้ายของเราก็คือ ถ้าเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวเจอเส้นสีดำก็ให้หยุดวิ่งนั่นเอง หลังจากเขียนโค้ดกันเสร็จแล้ว เราก็ไปดูการทำงานของหุ่นยนต์ของเรากันเลย ในคลิปนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ IR sensor 2 ตัวสำหรับนำมาสร้างเงื่อนไขให้หุ่นยนต์สามารถเดินตามเส้นไปได้ แต่หุ่นยนต์เดินตามเส้นที่มีเพียง 2 เซนเซอร์ ก็ยังมีการเดินที่ไม่ smooth เพราะมี state การทำงานหลักๆ แค่สั่งให้เดินหน้า เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายในระยะที่เท่าเดิม ความเร็วก็เท่าเดิมตลอด ซึ่งถ้าหากเราอยากให้หุ่นยนต์เดินได้เร็ว smooth และเก่งกว่านี้ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปในซีรีส์นี้กันด้วยนะ